ว้าว เพื่อนๆคะวันนี้ยายน้องมาดูเขาห่อข้าวต้มด้วยใบกระพ้อนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ยายน้องมาไม่ทันตอนที่แม่ครัวกำลังห่ออยู่นะคะเพื่อนๆมาถึงแม่ครัวเขาห่อเสร็จแล้วค่ะ นี่คืออ่าข้าวต้มนะคะข้าวต้มที่เขาเอาไปผัด แล้วก็เอามาห่อใส่กล้วย แล้วก็ทำทำด้วยใบกระพ้อค่ะเพื่อนๆครั้งแรกเลยค่ะที่ยายน้องเห็นนะคะนี่คือใบกระพ้อนะคะเพื่อนๆจ๋าว้าวอันนี้คือสุกแล้วค่ะ อ่าที่ในตะกร้าสีชมพูนี่คือยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเขาก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เอาไปนึ่งนะคะ อ่านี่คือแม่ครัวนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเอามานึ่งแบบนี้เลยค่ะว้าวนะคะอร่อยนะคะยายน้องชิมแล้วค่ะเป็นใบกระพ้อนะคะเพื่อนๆนั่นค่ะมีต้นใบกระพ้อด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะคือต้นของใบกระพ้อนะคะ อ่าที่ที่เขาเอาแม่ครัวเอามาจะเป็นใบใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยค่ะ ห่อด้วยใบเดียวนี่นะคะเพื่อนๆ แถวบ้านยายน้องห่อข้าวต้มเขาจะใช้ใบตองนะคะ แต่อ่าที่นี่เขาฉกรรจ์ค่ะ เขาห่อด้วยใบกระพ้อนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะใบกระพ้อจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะใบเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เอามาห่อทีละอันนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะต้นเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะว้าวนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะที่ยายน้องเคยเห็นนะคะนี่คือใบกระพ้อค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นใบกระพ้อนะคะ ที่ทางเขาฉกรรจ์เขาเอามาห่อข้าวต้ม เป็นงานบุญนะคะเพื่อนๆว้าว